ครับเทคสองครับพี่
สวัสดีครับผมต้นตำรับพันหน้าซ่าหมาวอครับไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นปลาร้าไม่สั่งข้าวเหนียวไม่เห็นก๋วยเตี๋ยวไม่สั่งตะเกียบ ไม่เห็นทำเนียบไม่เข้าสภาไม่เห็นคนพันหน้าไม่เห็นซ่าหมาวอครับ
โอเคพี่พี่มาร่วมในส่วนของศิลปินไม่ทิ้งกันตลอดแล้ว
ครับ
ครั้งนี้ความพิเศษของครั้งที่6จะเป็นยังไงครับพี่
ความพิเศษคือหนึ่ง เราจะใช้เวทีใหญ่ข้างล่างหน้าห้างเลยครับ แล้วก็จัด5วันแต่วันที่22ธันวา 2567เนี่ย วันเดียวที่เราจะมา เล่นคอนเสิร์ตศิลปินไม่ทิ้งกันครับ
ครับ
ก็มีศิลปินหลากหลายซ่าหมาวอตู่แมคอินทอชแจ็คกี้โอเย่ หรั่งนานา ชูวงชัยอ้อมนิสารักษ์ศรีนครเยอะแยะเลยครับเต็มเวทีกันเลยทีเดียวครับ
พี่เตรียมเพลงอะไรมาบ้างฮะ
พี่เตรียมเพลงนักเพลงพันหน้าเดี๋ยวเป็นใครคอยดูแล้วกันว่า ขนาดผมไปเล่นหนังผมยังเป็นหลายตัวเลยคิดดูแล้วกันตอนนี้มีหนังถ่ายจบไปแล้วเรื่องนึงครับ
เรื่องหลวงพี่ดีเนาะ พูดถึง
วันคัดดีเนาะครับเป็นหนังที่ถ่ายคัดเดียว
วัน ครับ
ชั่วโมงกว่าถ่ายคัดเดียวครับ
ใช้เวลา2 สัปดาห์
ใช้เวลา2สัปดาห์ในการถ่ายแต่ว่าเวลาถ่ายจริงคือชั่วโมงกว่าครับเกือบ2ชั่วโมงครับ
บทบาทเผยได้ไหมฮะ
บทบาทก็เล่นเป็น2คนครับเป็นพระกับเป็นคนธรรมดาครับ เป็นคนธรรมดาคู่กับ เอมี่แม็กซิมครับ
มีแม็กซิมด้วย
เอมี่แม็กซิมด้วยครับแล้วก็มีสายเชียร์ แล้วก็เหลือเฟือ อู๊ดเป็นต่ออาชีเสียงหล่อ หนุ่งหนิงเสียงราชครับ
เนื้อหาจะเป็นมาสนุกสนานหรือให้ธรรมะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนนะ ให้ธรรมะด้วยอารมณ์บวกอารมณ์ดีครับ อันนี้พูดถึงเรื่องหนังครับ
ครับ
ก็ย้อนมาคอนเสิร์ตก็คือวันที่22ธันวาคม ที่จะถึงนี้นะฮะ ก็มาเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็มาร่วมกัน ซื้อโต๊ะหรือว่า มาเที่ยวคอนเสิร์ตเฉยๆก็ได้ร่วมบริจาคหรือว่าประมูลของเอาว่างั้นดีกว่าครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มห้างปิดกันเลยครับ
แล้วพี่ซ่ามีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมครับนอกจากภาพยนตร์ด้วยแล้วก็งานคอนเสิร์ต
ภาพยนตร์ วันคัดหลวงพ่อดีเนาะก็ยังมีภาพยนตร์ของคุณไพโรจน์สังวริบุตร เรื่องกระซิบรัก ครับ
อ๋อ
ครับ
ของพี่ไพโรจน์
ถ่ายที่จังหวัดน่านครับ
ถ่ายเสร็จยัง
กระซิบรักบรรลือโลกถ่ายเสร็จไปแล้วครับผมเล่นเป็น สินแสแต่ไม่ใช่สินแสที่หลอกลวงคนฮะ <laughs> สินแสนี่แต่งเป็นงิ้วครับ
อ๋อครับ
ครับเป็นพันหน้าจริง เป็นสินแสก็หน้าหนึ่งมาวันคัดดีนอกก็หน้าหนึ่งมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ก็หลายหน้าครับ
พูดถึงสุขภาพพี่นิดนึงเป็นยังไงบ้างครับ
เคยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายตอนนี้หายขาดแล้วเป็นเมื่อปี52ฮะ15 ปีที่ผ่านมาครับหายขาดแล้วเพราะว่า ผมใช้ดนตรีบำบัดธรรมะบำบัดอารมณ์บำบัด เป็นคนที่ เหมือนเคยทำจิตอาสามาก่อนผมมีสโลแกนครับ เยี่ยมคนป่วยช่วยคนเจ็บเก็บคนตาย ขายอารมณ์ขันแบ่งปันความสุขครับ
แล้วพี่ตรวจสุขภาพทุกปีไหม
ตรวจทุกปีครับแล้วก็ตอนนี้หมอบอกว่าไม่ต้องไปละเดี๋ยวจะเป็นโควิดซะเพราะว่าเวลาไปโรงพยาบาลคนมันเยอะไงเขากลัวไปติดเชื้ออะไรก็อย่าไปโดนขนสัตว์อย่างเช่นหมาแมวเนี่ยห้ามไปโดนผมเลยถามหมอว่าตกลง
เอ้า
ผมจะกลัวผมไปติดเชื้อหมาหรือหมาไปติดเชื้อผม
ครับแล้วมีอะไรไหมฮะทำเพลงเพิ่มอะไรไหมฮะ
ทำเพลงของค่ายป้าป้าอินดี้ครับตอนนี้ก็ทำเพลงให้ค่ายด้วยแล้วก็ ทำเพลง ที่เป็น dance ด้วยครับคือแบบ70บวกไม่สะดวกแก่ต้อง dance ครับ ฮะ
ก็ยังคือแล้วยัง มีงานเพิ่มเติมรับงานได้ติดต่อไหม
มีงานก็คือยังร้องเพลงจิตอาสาตามโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล เป็นครูสอนการแสดงเป็นครูสอนร้องเพลงครับ แล้วก็แต่งเพลงด้วย เขียนหนังสือด้วยแล้วก็ อนาคตน่าจะมีหนังสั้นที่ เขียนบทเองแสดงเองกำกับเองครับ
อยากทำภาพยนตร์ ที่อยากทำ
ครับผมครับ
ครับถ้าเกิดจะติดต่อรับงานติดต่อพี่โดยตรงเลยใช่ไหมนะ
ติดต่อโดยตรงเลยครับ 085 137 2095 085 137 2095 หรือ Line ID ก็ ซ่าตัว Z A 2 ตัวแล้วก็ 2493 แล้ว Facebook ก็ Z ตัวโตแล้วก็ A 2 ตัวหมาวอก็ MARWOR ครับซ่าหมาวอครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
สุดท้ายมาเจอกัน
ครับ มาเจอกัน 22 ธันวาคม 2567 ครับมาสนุกสนานกันมาฟังเพลงพันหน้ามาดูการ entertain มาดูการประมูลมาช่วยกันทำบุญเพื่อช่วยเหลือศิลปินติดเตียงหรือว่าครูเพลงที่เจ็บไข้ได้ป่วยครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผม